สวัสดีครับ ช่วงกินกันมา ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกดไลค์กดแชร์ให้ เปิ้ลรำไทยด้วยนะครับ วันนี้ส้มตำ นึกอยาก ส้มตำหมูยอ แล้วก็ ไข่เค็มนะน่ากินมากเลย ร้อนร้อน อากาศร้อนกันมั้ง วันนี้ สวรรคโลก41 42 องศา มีผักแอมมานี่ นะ แล้วก็มีไอ้นี้อันนี้ไม่รู้เรียกลูกอะไรเขาเรียกลูกเชอรี่ป่าปะไม่รู้ไม่แน่ใจ ลูกใหญ่ มา เรามาโซยกันว่ามันลอยไหมเนาะ เผ็ด โอ้ อร่อย อร่อยจริง ตามกินกันนะ อร่อย น้ำตาล ช้อนหนึ่ง นะน้ำปลาเชาะเชาะเชาะ มะนาวลูกครึ่ง ถึง2 ลูก ใส่ผงนัวหน่อยนึง อร่อย รสชาติพอดีเป๊ะนะจริงๆ แซ่บพ่อแม่พี่น้อง อร่อย ติดคอ ตกเวลานั่นต้องอ้าปากต้องทำตาโตม <laughs> อร่อยจริง อร่อย อร่อยไม่ไหว ไปแล้วพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะครับ สวัสดีครับ